สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้วันที่ 31 ตุลาคมเนาะ เราก็จะมาแต่งไปเล่าไปเนาะ วันนี้เราจะออกไปข้างนอก ไปดูบรรยากาศฮาโลวีนที่กรุงเทพเนาะ ปีพุทธศักราช 2566 ว่ามันเป็นยังไง โอเค เมื่อกี้ดูแอนิเมชันเรื่องท่านเล่ามาเนาะ เรื่องหมูทองกับพรวิเศษพล็อตเรื่องก็คือมีชายคนหนึ่งเป็นคนขายหมูนี่แหละ อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็วันหนึ่งออกไปล่าหมูป่า แล้วก็บังเอิญเจอหมูตัวหนึ่งสีทอง แล้วนางก็จับหมูสีทองตัวนั้นได้ หมูสีทองตัวนั้นก็เลยบอกว่าขอแลกพรกับของพรหนึ่งข้อเนาะกับชีวิตใช่ นางก็เลยขอให้ตัวเองรวยที่สุดในหมู่บ้าน มีเงินมีทองเนาะ โอเค ก็จบไปกลับมานางก็มีบ้านสมดั่งที่ตั้งใจไว้เนาะ แล้วก็วันหนึ่งนางก็อยากมีเมีย นางก็กลับไปขออีก ขอให้ตัวเองมีเมียที่สวยที่สุด นางก็ได้เมียที่สวยที่สุดมาเนาะ แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาบอกว่า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าได้มีชีวิตอยู่ใช้สมบัตินานๆก็คงจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยกลับไปใหม่ไปขอพรข้อที่3เป็นอมตะ ซึ่งหมูสีทองก็เลยบอกว่า มันไม่สามารถเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยแบบงั้นแบบขอพรข้อใหม่เป็น ขอให้มีพรวิเศษเหมือนกันกับหมูทอง แล้วก็เสกอะไรก็ได้ทุกอย่างเนาะ หมูทองก็เลยให้นางเป็นหมูทองแทนนาง แล้วก็หมูทองก็กลายเป็นนาง แล้วหมูทองก็ได้บ้านหลังเก่าของนางไปเนาะ ก็คือใช้ชีวิตแทนนางเลย ซึ่งสุดท้ายนางก็กลายเป็นหมูสีตัวสีทอง แล้วก็ให้พรคนในป่าเนาะ เราก็คงจะต้องหลอกล่อให้ใครสักคนหนึ่งมาเป็นหมูทองแทนนางเนาะ นั่นแหละ เป็นเรื่องหมูทองกับพรวิเศษ ซึ่งมันเหมือนนิทานกริมเรื่องหนึ่งที่นี่เคยอ่านที่เราเคยอ่านตอนม.ปลายเนาะ ตอนม.ปลายมันเหมือนแบบนี้แหละ มันเป็นเรื่องปลาจระเม็ดเนาะ มันมีชายชาวประมงคนหนึ่งออกไปล่องเรือแล้วได้จับปลาจระเม็ดได้ตัวหนึ่ง แล้วทีนี้ปลาจระเม็ดก็ขอเหมือนกัน ขอให้ปล่อยชีวิตนางไปแลกกับพรหนึ่งข้อ นางไม่ได้พูดแบบว่าพรหนึ่งข้อหรอกนางพูดประมาณว่า สามารถขอพรได้นี่แหละ ทุกเมื่อที่แบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ นางก็เลยขอให้บ้านนางอ่ะจากหลังเล็กๆอ่ะให้กลายเป็นหลังใหญ่ใช่ แล้วนางก็กลับมาบ้านบ้านนางก็กลายเป็นหลังใหญ่ลูกเมียนางก็อยู่สุขสบายใช่ เหมือนเมียนางหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในบ้านหลังใหญ่เลยเนาะแล้วทีนี้ผัวนางก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออนางเจอปลาจระเม็ดแล้วก็เลยขอพรให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเมียก็เลยพูดว่า เธอนี่มันโง่จริงๆทำไมถึงขอแค่นี้ประมาณนี้ เมียก็เลยบอกให้กลับไปขอใหม่ ขอครั้งที่สองขอให้เป็นปราสาทขอปราสาทขอแบบราชวังอะไรอย่างเงี้ยแหละ ใช่แล้วนางกลับมาขอราชวังเสร็จแล้วเนาะนางก็เป็นเหมือนเจ้าของดินแดนกลายเป็นพระราชานึกออกไหม แล้วหลังจากนั้น นางก็ อยู่ไปวันหนึ่งนางก็รู้สึกเบื่อ นางก็เลยกลับมาขออีกรอบหนึ่งขอให้แบบ นาง เป็นสันคปาปาใช่ นางก็ เหมือนได้เป็นสันปาปาสักอย่างนี่แหละจำไม่ค่อยได้เนาะใช่ แล้วนางก็ไม่พอใจ นางก็มาขออีกรอบหนึ่งโดยการขอเป็นเจ้าของโลกใบนี้อะไรเงี้ย แล้วปลาจระเม็ดก็เลยโมโห ก็เลยยึดของทั้งหมดที่ให้ไปกลับคืนหมดเลยแล้วนางก็กลับไปเป็นพ่อค้าขายปลาเหมือนเดิม เนาะ <laughs> มันเหมือนแบบเรื่องคล้ายๆกัน อันที่จริงมันก็ อะไรแบบนี้มันก็เหมือนกันหมดแหละเนาะแบบพวกขอพรอ่ะ เขาเหมือนกำลังสื่อว่าอย่าโลภมากแบบว่าเวลาได้ขอแล้วอะ คิดดีๆก่อนขอนึกออกไหมเพราะมันขอได้แค่ครั้งเดียว ครั้งที่สองมันจะกลายเป็นแบบ กลายเป็นเราโลภอ่ะ ถ้าเป็นเราเนาะถ้าสมมุติเจอหมูทองตัวนี้นี่ก็คงขอให้ รวยเหมือนกันนั่นแหละนึกออกไหม อาจจะรวยแบบ สัก100,000 ล้านก็พอละ นึกออกไหม คงไม่ได้ขอแบบ ไปมากกว่า นี้นึกออกไหมสำหรับเงิน100,000 ล้านบาทอะ สามารถ ใช้ชีวิตได้แบบโอ้โห ไม่สิ้นสุดเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเกลี่ยรองพื้นอยู่นะคะ แล้วก็มันมีเรื่องต่อไปที่ดูค้างไว้เนาะ เราดูถึงแอนิเมชันตอน จำชื่อไม่ได้อะเมื่อกี้อะแต่ว่าพล็อตเรื่องมันคือหุบเขาทานตะวันเนาะ คือเราอ่านหนังสือเรื่องหุบเขาทานตะวันอะหลายๆคนก็คงได้เคยอ่านแหละ นึกออกไหมเพราะว่า มันอยู่ในบทเรียนภาษาไทย ไม่แน่ใจว่าป.5 หรือป.6 แล้วเราชอบเรื่องหุบเขาทานตะวันมาก เพราะว่า มันจินตนาการแล้วทีเนี้ย ในเรื่องอะ ในแอนิเมชันอะทำออกมาถึงมาก ไม่ว่าจะเป็นฉากแห้งแล้งของหมู่บ้านหรือว่าฉาก น้ำตกของคนนั้นอะ แล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกเนาะก็รอดู แล้วมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งตอนอ่านตอนประถมอะที่เราชอบก็คือเรื่องปูเสฉวน บ้านปูเสฉวนเหรออะไรสักอย่างเกี่ยวกับปูเสฉวนอะ อันนั้นเราก็ชอบมากเพราะว่าภาพมันสวยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันระบายสีสวยอะ ปะการังปูเสฉวนท้องฟ้าอะไรเงี้ย เมื่อก่อนเราเก็บหนังสือพวกหนังสือแบบเนี้ยไว้ทุกเล่มเลยที่บ้าน มีหมดเลย ซึ่งหนังสือเรียนของเด็กสมัยเนี้ย มันไม่ค่อยสวยนึกออกไหมมันเป็นกระดาษแบบ กระดาษเหมือนเราเรียนตอนม.ปลายอะที่เป็น feel ดูจริงจังเป็น feel กระดาษถนอมสายตาซึ่งมันไม่เอื้อต่อจินตนาการเด็กเลยอะนึกออกไหม นี่ว่า สมัยก่อนสมุดเรียนมันน่าอ่านกว่านี้ แล้วมันก็แบบอยากให้เด็กวาดรูปตามนึกออกไหม เมื่อก่อนจำได้ว่าเวลาว่างอ่ะก็จะวาดรูปตาม หนังสือเรียนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้หนังสือเรียนจริงจังมากเราเห็นตั้งแต่หนังสือเรียนตอน ของน้องเราแล้วตอนนั้นเราอยู่ม.ปลายเนาะ แล้วน้องอยู่ประถม แล้วเราเห็นหนังสือเรียนของน้องอ่ะ มันดูไม่น่าอ่านเลยอ่ะมันดูแบบเปิดมาก็ เป็นหนังสือตัวหนังสือแล้วก็ภาพเป็นขาวดำภาพสีก็มีแหละแต่ว่า สีมันไม่สวยอ่ะ คนก็ดูจริงจังสมจริงสมจังไปนึกออกไหมแต่เมื่อก่อนอ่ะจำได้ว่าลายเส้นอ่ะมันจะเป็น feel แบบว่าเด็กสามารถวาดตามได้นึกออกไหม ใช่ แต่พอมันดูจริงจังไปอ่ะ มันดูไม่น่าอ่าน แล้วเรื่องเมื่อก่อนใช่ไหมก็สนุก แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจนะว่าหนังสือป.4 ป.5 มันยังจะมีพวกเรื่องหุบเขาทานตะวันหรืออะไรเงี้ย มา มาลีอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบสองเกลอเจอผีนึกออกไหม มันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องยุคคนอายุ ประมาณ29 30 28 29 30ขึ้นไปเนาะ โอเค ลิปสติกวันนี้เราจะทาเป็นของ L'Oreal Paris เนาะ 288 ก็ทาไปเต็มปากเลยเนาะ แล้วก็เราจะทาตัวด้านในเป็นตัวนี้ มันเขียนว่า Black อะลิปสติกของ Black มันเป็นของเกาหลีอะ ซื้อมานานมากแต่แบบจำไม่ได้ว่า มันต้องหาซื้อที่ไหนอะ ทาข้างในเนาะนิดหนึ่ง ก็ประมาณนี้เนาะ เราก็แต่งหน้าแบบง่ายๆเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ มันยังไม่มืดเพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกไปกินข้าวไปอะไรก่อนเนาะ ก่อนที่จะแบบ ลากยาวไปดูพาไปดูบรรยากาศของฮาโลวีนของคืนนี้ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาเป็นเหมือนแบบคล้ายๆวันฮาโลวีนปีนี้ว่ามันบรรยากาศในไทยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปไหนเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าจะไปไหนบ้างเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเนาะ โอ้ <laughs> เติมความสดใส อันนี้จริงอะอยากแต่งหน้าหนักๆมากเลยแต่รู้สึกว่ามันแบบมันจะหยึงอะเพราะดูจากบรรยากาศน่าจะร้อนหนักอยู่นะวันเนี้ย ก็จะประมาณนี้วันฮาโลวีนเนาะ31 ตุลาคมจำได้ว่าปีที่แล้วอ่ะ31 ตุลาคมก็ประมาณนี้แหละไปเที่ยวกับเพื่อน เนาะ คือมันเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาอยู่ว่า31 ตุลาคมปีที่แล้วไปไหนบ้างไปจอร์จแฟร์แล้วก็ไป ข้าวสารเนาะ ปีที่ไปข้าวสารอ่ะปีนั้น ตรงกับ ไอเนี่ย อินเทวอนที่เหยียบกันตายเนาะ แล้วก็เราก็ไปข้าวสาร พอไปคนก็แน่นแบบนั้นเลยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวเกินไปคือมันขยับไม่ได้เลยเนาะ เราก็เลยเลือกที่จะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกรอจนแบบคนซา ถึงเดินเข้าไปใช่ มันก็แน่นเหมือนกันปีนั้นที่เราไปเนาะ ปีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปข้าวสารไหมเพราะว่าไม่อยากไปเพราะว่าคนมันน่าจะแน่นหนักอยู่ ใช่ก็อาจจะไปดูบรรยากาศโดยรอบเนาะ จำได้ว่าฮาโลวีนเนี่ย เมื่อก่อนอะจะแค่ไปกินหมูกระทะกับเพื่อน เฉยๆ ไม่ได้ไปไหนเลยผับก็ไม่ได้เที่ยวเนาะเพราะว่า ไม่ได้มีตังค์ซื้อเหล้าขนาดนั้น แล้วก็ไปกินหมูกระทะแล้วก็กลับไปนอนอะไรประมาณเนี้ยวันฮาโลวีนเมื่อก่อน ตุลาพฤศจิกาใช่ แล้วก็ หลังๆจำได้ว่าวันฮาโลวีนครั้งแรกที่ไปก็คือไป นานา ใช่ตอนนั้นเรียนอยู่มหาลัยไปฮาโลวีนนานาไป อาพาไป เดินดูเนาะแบบไปกินข้าวแล้วก็เดินดูไม่แน่ใจว่าวันฮาโลวีนเนี่ยมันเป็น วันเกิดของใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าเนาะ จำไม่ได้จริงๆแล้วก็ ปีต่อมาก็ได้ไปวันฮาโลวีนอีกเนาะ ประมาณนั้นแหละ จะเป็นช่วงวันฮาโลวีน โอเคก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆสำหรับแต่งหน้าออกไปดูบรรยากาศวันฮาโลวีนเนาะแล้วก็เล่าเรื่อง แอนิเมชัน ช่องท่านเล่ามาเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ดูมาจนจบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ